เรียบร้อยฮะนี่วันนี้นะครับ มาพามาดูรีวิวรถลูกค้าหน่อยนะฮะนี่ คันนี้จะเป็นล้อ SSR นะครับ SSR นี่นะครับล้อ SSR นี่พร้อมชุดเบรกเป็นไงยังรอเห็นไหมฮะ SSR นะครับหน้า9ครึ่งหลัง10ครึ่งมาดูครับวันนี้ลูกค้ามาเว้าคัสซีนะครับ เว้าคัสซีคันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวถ่ายดูใกล้ๆไม่รู้เห็นหรือเปล่านะฮะ นี่ครับ เนียนๆนะฮะ นี่ เนียนๆครับด้านล่างฮะ ดูไว้เต็มที่เลยครับนี่เห็นไหมฮะ เว้าคัสซีของเราจะเป็นแบบนี้นะครับนี่คันนี้มีเบรกหลังด้วยนะครับ คันนี้มีเบรกหลังเบรกหน้าครบเลยนะครับนี่ใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้นะฮะ นี่ครับจัดทรงเว้าคัสซีทำทุกอย่างเลยนะครับ anti roll bar หรือว่าจะใส่อะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้นะครับเรายินดีให้บริการเสมอนะฮะ Pccshop ยินดีบริการทุกท่าน หรือว่าติดต่อเข้ามาทางเพจก็ได้นะครับ Pccshop หน้าร้านเรา